4 อาหารต้านความแก่นะคะ ก่อนไปฟังอย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พันด้วยนะคะ พอลงคลิปทุกวันค่ะ และถ้ามีคำถามปรึกษาเกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะคะ คอมเมนต์หรือว่า direct message มาได้เลยค่ะ 1 ค่ะ ผักผลไม้นะคะที่มีสีแดงส้มเหลืองค่ะ ผักเหล่านี้นะคะจะมีสารเบต้าแคโรทีนค่ะ จะช่วยปกป้องแสงแดดจากภายในนะคะ แต่ว่าภายนอกของเรานะคะ ก็ต้องทากันแดดด้วยค่ะ หรือว่าจะใส่เสื้อแขนยาว เพื่อเป็นการปกป้องอีกทางหนึ่งก็ได้นะคะ 2 ค่ะ คือน้ำค่ะ ร่างกายนะคะต้องการน้ำเป็นส่วนประกอบหลักนะคะ ในการช่วยขับของเสียค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางปัสสาวะอุจจาระหรือว่าทางเหงื่อนะคะ ถ้าเรารับประทานน้ำไม่เพียงพอนะคะ ผิวของเราก็จะไม่ดีค่ะ ผิวจะแห้งนะคะ ริ้วรอยจะมาง่ายค่ะ และจะทำให้ร่างกายของเรานะคะทำงานหนักและเราจะแก่เร็วด้วยค่ะ 3 ค่ะ คือชาเขียวนะคะ ที่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ในชาเขียวนะคะ จะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโพลีฟีนอลค่ะ จะไปช่วยลดการเสื่อมสลายของคอลลาเจนนะคะ ทำให้ริ้วรอยเกิดช้าลงค่ะ 4 ค่ะ คือโปรตีนจากปลานะคะ จากปลาทะเลนะคะ ในปลาทะเลนะคะ จะมีโอเมก้า 3 ค่ะ และมีแอสตาแซนทีนค่ะ ช่วยทำให้ผิวนะคะ เนียนนุ่มแข็งแรงและก็ใสขึ้นด้วยค่ะ ยังไงนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ